สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตต้นมันม่วงให้ชมกันนะคะ ปลูกได้ประมาณเจ็ดวันแล้วค่ะ จากวันนั้นนะคะจะเป็นแค่ยอดกิ่งก้านเขาแล้วก็ใบเหี่ยวๆนะคะ พอมาวันนี้ผ่านมาได้เจ็ดวัน ก็คือใบออกเต็มเลยค่ะ อวบอิ่มสมบูรณ์มาก อ้อยก็ไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ได้ค่อยได้รดน้ำเลยให้รอแต่น้ำฝนอย่างเดียวเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย มันสวยใช่ไหมคะ ต้นมัน นี่ จริงๆแล้วปลูกทั้งหมดด้วยกันสามแถวนะคะ ก็กะว่าจะให้เขาเลื้อยออกไปได้เรื่อยๆอีกค่ะ พื้นที่ที่ถัดไปตรงโน้นจะเห็นเป็นหญ้านะคะ เดี๋ยวอ้อยจะต้องถอนหญ้าหรือตัดหญ้าคงต้องถอนนะคะ แล้วก็จะปลูกอ่าต้นฟักทองญี่ปุ่นอีกนะคะ ตอนนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นมันม่วง สงสัยโซนนี้คงจะเป็นพวกพันไม้เลื้อยทั้งนั้นเลยค่ะ ดูนะคะ มันม่วงค่ะ เขาจะเลื้อยไปตามร่องที่อ้อยปลูกนะคะ แต่ตัวนี้แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปเยอะมากๆเลย อืม อีกไม่นานคงจะได้ทานหัวมันนะคะ ต้นมัน นี่ ตอนนี้สวยมากๆเลย ไม่ได้ดูแลอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ จริงอย่างที่พี่สาวเขาพูดนะคะ พี่สาวเขาได้เขาให้มาให้ต้นพันธุ์มานะคะ ให้กิ่งต้นพันธุ์มา เขาบอกว่ามันติดง่าย เป็นง่าย เป็นง่ายจริงๆค่ะ ไม่ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ปลูกวันนั้นปุ๊บ อ้อยก็ไม่ค่อยได้มาแถวด้านหลังของสวนนะคะ ไม่ได้มาโซนนี้เลย ไปปลูกต้นไม้แถวโซนด้านหน้าต่อเรื่อยๆค่ะ จนมาวันนี้เดินมาดูน้ำก็ไม่ค่อยได้ลดเขาเลยนะคะ ไม่ได้ลดเลยแหละ ได้แต่น้ำฝนอย่างเดียว เขาก็เจริญเติบโตของเขาได้อาทิตย์เดียวนี่ สวยได้ขนาดนี้ โตได้ขนาดนี้ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆ พัฒนาการเร็วมากนะคะ ต้นมันม่วงญี่ปุ่น ค่ะ วันนี้ยังไงก็มาอัปเดตให้ชมกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนได้ถึงเวลาที่จะขุดหัวมันเขาหรือยังไง เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ชมอีกทีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ